อิว มา อิวพ่อจะอุ้มกลับบ้านแล้ว เร็วละ เร็ว เดี๋ยว มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว อันอยู่นี่แหละดังนั้นนะ โอ้สักทิ้นธรรมาลัง บันรัง มา ตุ้มทราย เอ้ย อยู่ทำเปลืออ่ะ พี่น้องเลย ปวดหัวอย่างแรง อืม ถอนเนี่ยนะ เนี่ย อืมงานการก็มาไม่ทำชัดเจ็บปวด งานเงียบอะไรขนาดนี้ ปวดหัวปวดหัว ทำปื้อวะ เงียบชิบหายเลย เอียบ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 อะไรพันนี้วะงาน เอว มา เอวพ่อจะอุ้มกลับบ้านแล้ว เร็วละ เอว เดี๋ยว มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว อันอยู่นี่แหละดังนั้นนะ โอ้สักทิ้นธรรมาลัง บันรัง มา ขายไอ้หมูน้อยกับไอ้หนูน้อยสองตัวร้อยเนี่ยสองตัวร้อยสองตัวร้อยขายเลย ก็อยากได้เมาเลยขายสองตัวร้อยเนี่ยสองตัวร้อยขายแมวดีกว่า นะหมูน้อยนะ ขายแมวดีกว่าหมูน้อย ลดภาระลง ลดค่าอาหาร ขายแมวสองตัวนี้ดีกว่าลดค่าอาหาร เนี่ยขายเลยขายเลย ขายเลยสองตัวนี้ขายเลย ขายสองตัวร้อยใครอยากได้มั่งสองตัวร้อยนุ่นตัวหนึ่ง เนี่ยสองตัวร้อยสองตัวร้อยขายดีกว่า ก็อยากได้เอาเลยนี่ขายสองตัวร้อยเนี่ย ขายสองตัวร้อยใครอยากได้มั่งสองตัวร้อยนุ่นตัวหนึ่ง เนี่ยสองตัวร้อยสองตัวร้อยขายดีกว่า ก็อยากได้เอาเลยนี่ขายสองตัวร้อยเนี่ย